สวัสดีจ้าท่านผู้ชมพบกับช่วงสืบประวัตินักคณิตและช่อง MathisPie อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงชีวประวัติของนักคณิตคนสำคัญของโลก และนักคณิตท่านนี้ยังอยู่ในยุคกรีกโบราณเช่นเคยครับ เป็นนักปราชญ์ท่านหนึ่งที่มีอิทธิพลกับโลกของเรา และมักจะปรากฏให้เห็นบ่อยๆในบทเรียนคณิตศาสตร์นะครับ นักปราชญ์ผู้ที่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกถูกสร้างด้วยตัวเลขเสมอ All is number พีทาโกรัสคือนักคณิตศาสตร์ที่เราจะสืบประวัติในคลิปนี้ครับ เอาจริงๆแล้วเวลาพูดถึงนักคณิตศาสตร์ยุคโบราณอย่างสมัยกรีกโบราณเนี่ย มักจะไม่พบหลักฐานที่มาช่วยยืนยันประวัติของพีทาโกรัสได้อย่างถูกต้อง ที่เหลือก็จะมีเพียงแต่ตำนานต่างๆที่เล่าขานกันจากรุ่นสู่รุ่น เนื่องด้วยระยะเวลาที่ยาวนานมากๆ หลักฐานต่างๆก็ย่อมสูญหายไปตามกาลเวลา ซึ่งพีทาโกรัสเกิดที่เกาะซามอสของประเทศกรีซเมื่อ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาล เกาะนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ น่าไปเที่ยวมาก คราวนี้พ่อของพีทาโกรัสว่ากันว่าทำอาชีพเป็นพ่อค้าที่มีความมั่งคั่งอยู่พอสมควร ก็ปกตินะครับ ทำเลของเกาะซามอสนอกจากจะเป็นศูนย์กลางการค้าในทะเลอีเจียนแล้วเนี่ย ยังเป็นเลิศทางด้านสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมอีกด้วย แต่ตอนที่พีทาโกรัสกำลังอยู่ในท้อง ก็มีแม่หมอมาทำนายว่า ลูกที่คลอดออกมาจะหล่อ ฉลาดและเป็นคุณประโยชน์แก่บ้านเมือง พอคลอดออกมาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เขาได้ออกเดินทางไปยังประเทศต่างๆ อียิปต์ ฟินิเซีย เปอร์เซีย บาบิโลน และอาจเดินทางไปยังประเทศอินเดียเพื่อที่จะศึกษาหาความรู้ใส่ตัว และคาดว่าพีทาโกรัสได้ไปพบครูดีที่ประเทศอียิปต์ เทลิส แห่งมิเลตัส ซึ่งเป็นนักปราชญ์ที่มีความสามารถมากในขณะนั้น คนที่สามารถหาความสูงของพีระมิดได้ โดยใช้หลักการของเรขาคณิต ก็คือคุณเทลิส และไอคนที่บอกว่าสามเหลี่ยมที่แนบอยู่ภายในครึ่งวงกลม จะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเสมอน่ะ นี่ก็เทลิสนะครับ คิดดูว่าถ้าอาจารย์อยู่ในระดับนี้แล้ว ลูกศิษย์อย่างพีทาโกรัสจะขนาดไหนกันเชียว คราวนี้พีทาโกรัสจำเป็นต้องออกจากเกาะซามอส เพราะไม่เห็นด้วยกับการปกครองแบบเผด็จการของกษัตริย์พอลิคาเตส แกออกมาจากเกาะไปอยู่ที่เมืองโครโตเน่ทางตอนใต้ของอิตาลี และนี่คือจุดเริ่มต้นของสำนักพีทาโกเรียนที่สุดแสนจะลึกลับแห่งนี้ สำนักพีทาโกเรียนเป็นสำนักที่พีทาโกรัสได้เผยแพร่องค์ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์และปรัชญา โดยสามารถให้ผู้หญิงเข้ามาศึกษาได้ด้วย ซึ่งสมัยนั้นถือได้ว่าเป็นข้อห้ามเลยทีเดียวแหละ แต่ผู้ที่เข้ามาศึกษาในสำนักจะต้องปฏิบัติตามข้อบังคับต่างๆอย่างเคร่งครัด ยกตัวอย่างเช่น การไม่บริโภคถั่ว ปลาและสัตว์มีปีกอย่างเช่นไก่ บ้างก็ถึงขั้นบังคับให้กินมังสวิรัติ แต่กฎที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เรียนรู้จากสำนักนี้ จะต้องปิดเป็นความลับ ห้ามนำไปเผยแพร่ให้กับบุคคลภายนอก หากขัดคำสั่งจะถูกขับไล่ออกจากสำนัก ดีไม่ดีมีโทษถึงตายเลยทีเดียวเชียว โดยสำนักนี้เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนถูกสร้างขึ้นจากตัวเลข แกเล่นจับตัวเลขมานิยามในแบบต่างๆ เลขหนึ่งแทนการกำเนิด ส่วนเลขสองแทนผู้หญิง เลขสามแทนผู้ชาย เลขสี่แทนความยุติธรรม เลขห้าแทนการแต่งงาน เพราะเกิดจากเลขสองบวกกับเลขสาม และเลขสิบเป็นตัวเลขที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะเกิดจากเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม และเลขสี่รวมกัน ซึ่งตรงนี้เป็นที่มาของ Triangular Number ครับ ซึ่งก็คือตัวเลขที่เกิดจากการสร้างรูปสามเหลี่ยมให้มีความสูงขึ้นเรื่อยๆ เริ่มต้นจากการวาดจุดหนึ่งจุดเป็น Triangular Number ตัวแรก แล้วสร้างฐานเพิ่มอีกสองจุด รวมกันก็จะเป็นเลขสาม เป็น Triangular Number ตัวที่สอง เพิ่มอีกสามจุดด้านล่างก็จะเป็นเลขหก เพิ่มอีกสี่จุดก็จะเป็นเลขสิบ เพิ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะได้ชุดตัวเลขของ Triangular Number ออกมา นอกจากนี้พีทาโกรัสยังได้สนใจ Perfect Number อีกชุดครับ โดยคุณสมบัติของ Perfect Number ชนิดนี้ คือเลขชนิดนี้จะต้องเท่ากับผลรวมของตัวประกอบที่ได้จากตัวมันเอง ยกตัวอย่างเช่นเลขหก เลขหกมีเลขที่หารมันได้ลงตัวคือเลขหนึ่ง เลขสอง และเลขสาม ซึ่งเรียกสามตัวนี้ว่าตัวประกอบของหก เมื่อนำมารวมกันก็จะมีค่าเท่ากับหกพอดี หรืออย่างเช่น ยี่สิบแปด ที่มีเลขหนึ่ง สอง สี่ เจ็ด สิบสี่ เป็นตัวประกอบ เมื่อรวมกันก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด พอดีเช่นกัน ถือได้ว่าพีทาโกรัสเป็นนักคณิตศาสตร์ที่มีความสนใจทางด้านทฤษฎีจำนวน และผลงานที่ทำให้ทุกคนเป็นที่รู้จัก กับเป็นผลงานทางด้านเรขาคณิตครับ ทฤษฎีพีทาโกรัสสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ความจริงแล้วสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดความยาวด้าน สาม สี่ และ ห้า เนี่ย มันมีมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณแล้วครับ เพื่อที่จะสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆ และชุดตัวเลขที่สามารถสร้างเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากได้นั้น ชาวบาบิโลนก็ได้บันทึกลงบนดินเหนียวเมื่อเกือบ สองพัน ปีก่อนคริสตกาลนู่นแล้ว แต่พีทาโกรัสได้มีความสนใจชุดตัวเลขพวกนี้ นำมาศึกษาต่อจนสามารถพิสูจน์ได้ว่าสามเหลี่ยมมุมฉากทุกรูปบนโลกนี้เมื่อให้ด้านประชิดมุมฉากคือด้าน A กับด้าน B และด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้าน C แล้วเนี่ย ผลรวมของด้าน A กับด้าน B ยกกำลังสองจะเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากหรือว่าด้าน C ยกกำลังสองเสมอ โดยจากภาพที่เราคุ้นเคยกัน เมื่อความยาวแต่ละด้านถูกยกกำลังสอง ก็เหมือนกับการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส และเมื่อนำพื้นที่สี่เหลี่ยมที่เกิดจากด้าน A และ B รวมกัน ก็จะเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เกิดจากด้าน C นั่นเอง หรือจะพิสูจน์ได้อย่างนี้ครับ จากภาพเราจะมีพื้นที่สีดำที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด A คูณ A และ B คูณ B จากนั้นเราก็แบ่งสี่เหลี่ยมสีขาวออกเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วเอาไว้ตามมุมต่างๆ หากด้านตรงข้ามมุมฉากมีความยาวเท่ากับ C เราก็จะได้พื้นที่สีดำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด C คูณ C ซึ่งก็ย่อมมีพื้นที่เท่ากับพื้นที่สีดำก่อนที่เราจะแปลงรูปนะครับ นั่นก็คือ A คูณ A บวกกับ B คูณ B ย่อมเท่ากับ C คูณ C หรือ A กำลังสองบวกด้วย B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสองนั่นเอง แต่ทฤษฎีบทนี้นำมาซึ่งโศกนาฏกรรมของชายนิรนามที่ชื่อว่าฮิปปาซุส ฮิปปาซุสสร้างสามเหลี่ยมที่มีความยาวด้านประชิดมุมฉากเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นสามเหลี่ยมรูปนี้ก็ต้องสอดคล้องกับทฤษฎีบทพีทาโกรัส ด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะต้องเท่ากับค่าค่าหนึ่งที่เมื่อถูกยกกำลังสองแล้วก็จะมีค่าเท่ากับสอง ซึ่งปัจจุบันเลขตัวนี้ก็คือเลข square root สองหรือรากที่สองของสองนั่นเอง ซึ่งเป็นเลขที่ไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนของจำนวนเต็มได้ ซึ่งเรียกว่าจำนวนอตรรกยะครับ คราวนี้ก็เดือดร้อนถึงพีทาโกรัสแล้วล่ะ ผู้ที่เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดจากตัวเลข แล้วอยู่ดีๆก็เกิดเลข square root สองซึ่งไม่สามารถอธิบายด้วยตัวเลขตัวอื่นที่มีอยู่ในขณะนั้นได้ พีทาโกรัสจึงขับไล่ฮิปปาซุสออกจากสำนัก พร้อมกับโยนแกลงน้ำจนถึงแก่ความตาย ตำนานนี้ก็เป็นอีกตำนานหนึ่งที่เล่าถึงความโหดเหี้ยมของสำนักพีทาโกรัสแห่งนี้ครับ แต่อีกมุมหนึ่งของพีทาโกรัสก็มีความสุนทรีทางด้านดนตรีซ่อนอยู่ ผู้ฟังตอนนี้อาจจะไม่เชื่อว่าสเกลโน้ตโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยนะ มาจากนักคณิตศาสตร์ ไม่ใช่นักดนตรีนะ ครั้งหนึ่งพีทาโกรัสได้เดินผ่านชุมชนที่ทำอาชีพตีเหล็ก แล้วก็มีเสียงป้องแป้งป้องแป้งอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม ซึ่งเสียงที่ออกมาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันตามน้ำหนักของค้อน ซึ่งพอมันตีพร้อมๆกัน เราก็อาจจะรำคาญหนวกหู แต่ถ้าค้อนที่ตีคู่กันมีสัดส่วนของน้ำหนักที่เหมาะสม เสียงก็จะมีความไพเราะมากยิ่งขึ้น หากน้ำหนักของค้อนมีสัดส่วนเป็นหนึ่งต่อสองหรือครึ่งนึงเนี่ย คู่เสียงที่ได้จะเป็นเสียงคู่แปด หรือที่เรียกว่าออกเตปในศัพท์ทางดนตรี เช่นโน้ตโดต่ำกับโน้ตโดสูงไง หรือถ้าค้อนสองอันมีอัตราส่วนสามต่อสอง ก็จะเป็นเสียงคู่ห้าหรือ perfect fifth เช่นโน้ตตัวโดกับโน้ตตัวซอน ซึ่งถ้าเรากดสองโน้ตนี้พร้อมกัน มันก็จะเกิดเป็นเสียงที่ไพเราะไม่เพี้ยน จากตรงนี้แกก็ไปประยุกต์กับเครื่องดนตรีประเภทสาย ไม่เชื่อลองหยิบกีตาร์มาดีดสายเปล่าๆ เทียบกับสายที่ถูกลดความยาวครึ่งหนึ่งดู เสียงก็จะมีความถี่ที่สูงขึ้นเป็นสองเท่า แถมเป็นเสียงคู่แปดที่ทำให้เครื่องดนตรีมีความไพเราะเพิ่มขึ้น พีทาโกรัสได้ปรับจูนสายเครื่องดนตรีด้วยอัตราส่วนทางคณิตศาสตร์ จนกระทั่งเกิดเป็นพีทาโกเรียนสเกลโน้ตเจ็ดเสียงในปัจจุบันนั่นเองครับ พีทาโกรัสเสียชีวิตเมื่อ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ปีก่อนคริสตกาล รวมอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปีครับ โดยไม่ทราบสาเหตุการตายอย่างแน่ชัด บางคนบอกว่าโดนฆ่า บางคนบอกว่าขาดอาหารตายตอนหลบหนีไปยังเมืองเมทาพอนทัม หรือไม่ก็ถูกไฟคอกตายตอนมีคนไปเผาสำนักพีทาโกเรียนนั่นแหละครับ แต่สุดท้ายเขาก็คือนักคณิตศาสตร์ที่มีอิทธิพลคนหนึ่งทางด้านปรัชญา เรขาคณิต และดนตรี หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ พบกันใหม่กับช่อง MathisPie ต่อไปเราจะมาสืบประวัตินักคณิตท่านใดนั้นก็ต้องรอติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ